สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Karuizawa Outlet นะคะ ที่นี่ ช็อปแบรนด์เนมเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะถูกเนี่ยเพียบเลย นะ คุณหญิงก็ได้อะไรมาบ้างวันนี้ หญิงซื้อ Kate Spade 1,000 กว่าบาทเองอะจะบอกถูกมาก สวยด้วยล่ะ ทำงานเหนื่อยแล้วเนาะจริงๆก็งกนะคะ เวลามาเที่ยวไม่ค่อยช้อปปิ้งเท่าไหร่เพราะว่าเสียดายตังค์ <laughs> ชอบรับจ้างช้อปปิ้งมากกว่า ใครอยากได้อะไรฝากซื้ออะไร inbox มานะคะ คุณหญิงรับหิ้ว นี่เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆว่า Karuizawa เป็นยังไงแล้วกันเนาะนี่ ใหญ่มากๆนะคะ ประมาณนี้ช็อปแบรนด์เนมดังๆ ใหญ่ๆก็มีกุชชี่มี Kate Spade มีดีเซลมีหลายอย่างอยู่นะคะ สำหรับคนที่อยากนั่งชินคันเซ็นแล้วไม่รู้จะไปไหน ถ้าเกิดเราซื้อตั๋ว JR Pass คันโตะนะคะ แค่มาช้อปปิ้งที่ Karuizawa ก็คุ้มแล้วค่ะ เรามาญี่ปุ่นก็อยากมาลองนั่งชินคันเซ็นเนาะสนุกดี ได้ของด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
กระเป๋าอีกหัวไส้ขาด
โม